ว่าไงเอ้าเรื่องตัวรถ โอ้โหยังมาผ่านหน่อยเลยหน่อยเลย โอ้โหตรงนี้เป็นว่าไปกักกันเองครับเป็นระหว่าง นะพ่อมือมาใช้มอนะครับ แล้วเหรอ อ่ะบัดเดี๋ยวนี้ โคโซกนี่ที่นั่งดีแล้วเนอะตะกี้เรายืน เอาตอนนี้ครับประกาศนะครับจากความปรารถนาดีจากธนพงศ์นะว่า ผู้เล่นสุภาชีพด้วยได้มาได้ลาทับโอ้โหตะเล จูเขาเนาะ อยากจะไม่ดูผู้เล่นสุภาชีพด้วยนะแต่ทีมด้านเนาะเลยถ้าเกิดเราบอลเลยมาแล้วนะคู่ชิงที่หนึ่งคู่ชิงที่สามเนาะให้เราจะก็เสร็จแล้วเจอเลยนะเฮ้ยบอลแล้วน้ำเมย์น้ำเมย์น้ำเมย์เก่งมากลูกนี้ปรากฏว่าเติมปรากฏว่าเนาะมีมาดูแลไม่มีอะไร ใช่ใช่ ประมาณ